เจ้าเชื่อเรื่องพญานาคบ่
หืม
ไหมเราไม่ต้องไปถึงภาคอีสานอ่ะเราก็มีพญานาค
ตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวไหว้ก่อนนะคะไหว้ก่อนไหว้ก่อน
ใช่อีคำแก้วมันเป็นงูอยู่ตรงนี้นี่เองค่ะ
โอ
ไปแล้ว
้น้องไปแล้วน้องไม่อยากเล่นกับเรา
หนึ่งสองสามแชะแชะ
สวยเหมือนดอกทานตะวันเลยค่ะ
บานเหมือนดอกทานตะวันเลย
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับ อีซูซุกรุงเทพเซลส์นะคะ แซนดี้ค่ะ
พลอยค่ะ
ค่ะกับรายการใหม่ที่มีชื่อว่าวาฬปักหมุด รายการของเรานะคะ ก็จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปปักหมุดใกล้ๆกับสาขาของเราซึ่งมีทั้งหมด สี่ สาขาด้วยกันค่ะ มีสาขาอะไรบ้างนะพลอย
ค่ะมีสาขาศรีนครินทร์บางนา บางเสาธง แล้วก็เกษตรนะคะ มีทั้งหมดด้วยกันสี่สาขานะคะ
ใช่ค่ะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่ไหนอ่ะ
อืมตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ส้มตำหลังสวนบางปูนะคะ จังหวัดสมุทรปราการนะคะ อันนี้ก็คือจะใกล้กับสาขาศรีนครินทร์นะคะ
ใช่ค่ะ ซึ่งภายในร้านของเราเนี่ยค่ะ ก็จะมีทั้งโซนที่เป็นโซนส้มตำนะคะ แล้วก็โซนที่เป็นโซนคาเฟ่นะคะ ชื่อว่า Plearn Cafe ด้วยกันแล้วข้างในเนี่ยมีอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ
เดี๋ยววันนี้แซงกับพลอยจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะไปกันเลยค่ะ
หนึ่งสองสามแชะแชะ
ร้านคือแบบใหญ่มาก
ใหญ่มาก
สวยเหมือนดอกทานตะวันเลยค่ะ
บานเหมือนดอกทานตะวันเลย
ค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศหน้าร้านนะคะ
นี่ค่ะ ใช่ค่ะ หน้าร้านก็คือสวยมาก
ใช่อ่ะด้านในค่ะ ด้านใน
ตกแต่งก็คือเป็นแบบว่าไม้นะคะ แล้วก็แบบว่าโซนแบบคล้ายๆญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยเนาะพลอย
ใช่ค่ะ ด้านนอกก็จะมีโต๊ะให้ลูกค้านั่งนะคะ เป็น outdoor เนาะ
ใช่ ก็มีทั้งโซน outdoor แล้วก็โซน indoor ซึ่งเป็นข้างในนะคะ
ใช่ค่ะแฟนลองไปนั่งถ่ายรูปหน่อยสิคะ โอเค สาวคาเฟ่สุด อ่าหนึ่งสองสามไปค่ะ เปลี่ยนท่าค่ะหนึ่งสองสามโอเค
อ่าได้และได้รูปลงเป็นร้อย
ใช่ค่ะ แบบว่าทุกโซนทุกมุมก็คือสามารถถ่ายรูปได้เลยเนาะ
ถ่ายรูปได้หมดใช่ มีแบบว่าโซนดอกไม้เยอะมากเดี๋ยวพาไปดูข้างหลังด้วย
ใช่
เห็นว่าจะมี่ผักสวนครัว
ใช
เอาไว้ให้ลูกค้าแบบว่าทำอาหารให้ลูกค้าด้วย
ใช่
เดี๋ยวเราพาไปดูข้างในกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
เจ้าเชื่อเรื่องพญานาคบ่
หืม เอ๊ะ
เนี่ย
อ๋อ ตรงนี้มีพญานาคด้วยเหรอคะ
ใช่ เห็นไหมเราไม่ต้องไปถึงภาคอีสานอ่ะเราก็มีพญานาค
ตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวไหว้ก่อนนะคะ ไหว้ก่อน ไหว้ก่อน
ใช่ อีคำแก้วมันเป็นงูอยู่ตรงนี้นี่เองค่ะ
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นโซนแบบว่าดอกไม้แล้วก็เป็นแปลงปลูกผักของทางร้านนะคะ
ใช่ค่ะ
ไปชมบรรยากาศข้างในกัน
ใช่ค่ะ อุ้ยพลอย มีกระบองเพชรด้วย
โอ้มีแบบแทบทุกชนิดทุกพันธุ์
ใช่ รวมไว้ที่นี่หมดเลย
รวม ใช่มานี่กันมานี่ก่อนเซตดี้นี่นะคะเป็นบรรยากาศนะคะ ต้นไม้ภายในร้านอาหารนะ
เอาจริงๆคือชาวคาเฟ่ต้องไม่พลาดที่นี่คือต้องมา
จริง นี
อุ้ยน้องน่ารักมาก
่
ก็เป็นโซนแบบมีจุดเช็คอินถ่ายรูป
ใช่ นี่ก็คือจะเป็นสวนดอกไม้แล้วก็แปลงผักนะคะ ด้านหลัง
สวยมาก
สวยมาก บรรยากาศดีมาก
หมุนหนึ่งรอบ สักแชร์ไหมพลอยไหมไปไปเดี๋ยวถ่ายให้อ่ะหนึ่งสองสามน่ารัก
สักแชะอะสักแชะ อ่ะ ต่อไปเราจะพาไปชมแปลงผักของทางร้านนะคะ ที่
ใช่ค่ะ
เป็นผักสวนครัวของทางร้านที่ทางร้านเอามาทำประกอบอาหารนะคะ
ก็คือปลูกกันเองที่นี่เลย ไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหนเลย
ใช่
มีผักอะไรบ้างอะพลอย
โอ้ยอันนี้ อันนี้จะเป็นโหระพาหรือเปล่ากะเพ่ราหรือเปล่าคะเนี่ยน่าจะเป็นกะเพรานะคะ
นี <laughs>
มีผักบุ้งด้วยนะคะ ตรงนี้ผักบุ้ง
ใช่หรือเปล่า
ใช่หรือเปล่านะ
เพราะว่าเรามาในช่วงฤดูฝนก็จะประมาณนี้แหละค่ะ
ใช่ ยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ ร้านคือแบบใหญ่มาก
ใหญ่มาก
บอกแล้วว่ามีทุกทุกมุมให้ถ่ายรูปได้
อุ้ยพลอย
นี่
ชอบอันนี้อ่ะ ข้างบนน่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
กระด้ง
กระด้งเหรอ
กระด้งหรือเปล่าคะ
กระด้งใช่แหละ
เอาไว้ กันแดด นี่
เฮ้ยดีดีดี ตรงนี้สวย สวยค่ะ
มุมนี้ก็ถ่ายรูปได้เหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่แล้วก็มีดอกไม้นะคะ แต่ว่าช่วงนี้มันอาจจะยังไม่ออกดอก
ใช่ เดี๋ยวน้องกำลังจะออกดอกค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ เดี๋ยวไปโซนต่อไปกันเลยนะคะ ทางร้านบอกว่าทานตะวันออกเบ่งบาน
กำลังสวยมากใช่
เบ่งบานกำลังสวย
สวยมาก
ใช่ นี่
นี่ค่ะ ต้องถ่ายรูปแล้วไหม
เดี๋ยว ใช่ต้องแวะถ่ายรูปแล้วจุดเนี้ย
ใช่ เจ้าดอกทานตะวัน ยังไงคะพลอย
มาค่ะ ถ่ายรูปกันค่ะ
หนึ่ง สอง สาม แชะ แชะ
สวยเหมือนดอกทานตะวันเลยค่ะ
บานเหมือนดอกทานตะวันเลย โอเคค่ะ
เนี่ยอันนี้จุดนี้เราก็ต้องมาถ่ายรูป อะค่ะเดินค่ะเดินสับค่ะสับไปค่ะ
มิสแกรนด์สมุทรปราการ
เออ ไปค่ะใส่ถ่ายรูปนะคะสักแชะ แชะหนึ่งนะคะหนึ่งสองสามอุ้ยสวยมาก สดใสเหมือนดอกไม้ อ่า สวยงาม
โอ้ย
ยังไงหลังดิ
เดี๋ยวต่อไปนะคะเราก็จะเป็นการทานอาหารค่ะ
อืม อืมไปกันเลย
ไปค่ะเดี๋ยวไปสั่งอะไรดีมีอะไรบ้างหิวมาก
หิวมากใช่
ค่ะ และตอนนี้แจงกับพลอยก็ได้กันมาคนละแก้วใช่ของพลอยเป็นอะไรคะ
อันนี้อัญชันมะนาวน้ำผึ้งนะ
ค่ะของแจงก็จะเป็นชาไทยนะคะ
อันนี้นะคะเป็น signature ของทางร้านจะเป็นตำหลวงพระบางหมูกรอบนะที่ทุกโต๊ะต้องสั่ง
ใช่ ใช่หรือเราจะลองกันดีพลอย
หมูกรอบ ใช่หมูกรอบฉ่ำๆอันนี้ละหนึ่ง
โอเค
ต้องอันนี้หนึ่ง <laughs> สั่งอย่างละหนึ่งค่ะเนี่ยนี
ขีดยาวเลยหนึ่ง
่ ใช่นี่ ของหวานเขาก็มีนะคะ
มีเป็นของหวานตามฤดูกาลก็มีนะคะ
นี่ ใช่แต่เราจะกินข้าวเหนียวมะม่วงนะคะเป็นภาคบังคับเพราะพ่ออยากกิน
ใช่ เป็นภาคบังคับ
<laughs> เพราะว่าอยากกินอันนี้ ใช่
ทาดา และอาหารที่เราสั่งก็มาครบแล้วนะคะพลอยมีอะไรบ้างนะคะ
อันนี้เป็นยำรวมมิตรนะคะร้านนี้เป็นส้มตำไข่เค็ม
ใช่ค่ะ อ่า
ตำหลวงพระบางหมูกรอบ
อ่า
คอหมูย่าง
ค่ะ
ไก่ย่างหนังกรอบนะคะแล้วก็อันนี้เป็นยำแซลมอนอันนี้
ไก่ย่าง อ่าแล้วก็มีคะน้าฮ่องกงปลาสลิดทอดอ่า
สลิด ใช่อ่าเริ่มชิมอันนี้ก่อน
เริ่ม เป็นไง
อืมปลาหมึกกรุบกรุบ
รสชาติยังไงเปรี้ยวหวานเค็มยังไง
เด้งเด้งอร่อยอร่อยค่ะอร่อย
เด้งๆอร่อย
กลมกล่อม
ต่อไปเลยนะ
อืมอืม
โอเค
เป็นไงบ้าง
ดี
รสชาติดีใช่ไหมนัวนัวเนาะ
นัวนัวมากอร่อยมากแซ่บคือดีมากแซ่บ
ส้มตำอ่ะหมูกรอบเลยเป็นไง <laughs>
อืมอืม
อันนี้ต่อไปไอ้นะหนังไก่กรอบมาก
วิถียูทูบเบอร์ รีวิวหน่อยค่ะรีวิวหน่อย พูดออกมาค่ะ
ไก่ฉ่ำมากอืม
ดีมาก
ทีเด็ด ของโปรด
ทีเด็ด อืม
แซลมอนสดมาก
สดมากดีมาก
อืม
อร่อยมาก อืม
เนี่ยแหละ
อืม
เป็นไง
ผักกรอบมาก
อืม
กรอบพอๆกับหมูกรอบเลยค่ะ
อันนี้ผักเขาปลูกเองไงอันเนี้ย
ใช่ อ้าวมีเพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งพลอยจัดไปรีวิว่เลย
ใช รีวิว
ต้มยำปลาคังค่ะ
ใช่
อ่ะเชิญค่ะพลอย
นี่ดู
อืม
ปลาชิ้นใหญ่ๆ แน่นๆจุกๆอืม
เป่าหน่อยนะเป่าหน่อย เป่าด้วยเป่าด้วย
อืมลิ้นพอง อร่อยค่ะอร่อยรสชาติดี
และของหวานที่เราสั่งก็มาถึงแล้ว
ใช
คุณพ่ลอยเขาวอนค่ะก็เลยจัดความนี้ของพลอยความวอนของพลอยค่ะฉันจะดูแลเพื่อนเอง
เดี๋ยวเราจะ ใช่ ต้องบริการนะ น่ากินมากอันนิดนึง่
ใช
นี่ กินเลยนะ
อะไร ดีไหม
มะม่วงหวาน ข้าวเหนียวแบบกำลังดีอ่ะ
อ๋อ
อืม หมับเขาให้ เป็นไง จับมือกับแฟนคลับ นี่ไปดูน้องแมวกันนะคะ
ไปดูน้องแมวนะคะน้องแมว
น้องเงียว
อุ้ยน่ารัก
เดี๋ยวน้องไปก่อน
อุ้ยน่ารักมาก น่าอี
น่าอีท โอ
ไปแล้ว
้น้องไปแล้วน้องไม่อยากเล่นกับเรา น้องอ้อน
น้องไม่ชอบผู้หญิง โอเค รู้เรื่อง
ไม่ชอบฉันใช่ไหม
<laughs> น้องไม่ชอบผู้หญิง
ไม่ชอบฉันใช่ไหม
อ่า
รู้เรื่อง
รู้เรื่องมาก
รู้เรื่อง
รู้เรื่องมากคนไหนไม่ชอบก็คือจะเดินมาหา
อุ้ย เซลฟี่กันสามคน
สามคนเหรอ
แชะ
แช่แอะ
แชะแกดูขนมันดิ
น่ารัก
โอ้ย อ้อนมาก น่ะ เดินเข้าหาผู้ชาย
กับผู้ชายคือแม่อือหือ
โอ้โห
สุดสุด ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ อี พี แรกนะคะ ที่เรามาปักหมุดกันที่ไหนละพลอย
อ่าร้านส้มตำหลังสวนบางปูนะคะ แล้วก็คาเฟ่ Plearn Cafe ค่ะ
ใช่ค่ะรีวิวหน่อยเป็นไงบ้างพลอย
ก็คือร้านนะตกแต่งบรรยากาศดีมาก ก็คือเป็นสไตล์เกาหลีแบบว่ามินิมอลเลย น่าจะถูกใจสาวๆคาเฟ่หลายคน
ใช
กับอย่างพวกเราก็คือเราชอบมาก
่ ชอบมากเพราะว่ามีแบบห่ลายมุมมากมีทั้งดอกทานตะวันส่วนดอกไม้สวนผักออร์แกนิกปลูกกันเองแล้วมาทำอาหารให้คุณผู้ชมได้ทานกันอย่างแน่นอนอร่อยมาก
ใช ใช ใช
อาหาร่ก็คือที่สุดสำหรับวันนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยว อี พี นะคะหน้านะคะแซงกับพลอยจะไปปักหมุดที่ใกล้สาขาไหนนะคะก็อย่าลืมมาติดตามชมกันนะคะ
ใช่
สำหรับวันนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
กดกระดิ่ง
ติ๊ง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 ให้เราสองคนด้วยนะคะวาปักหมุดสวัสดีค่ะ
ให้เด้อ วานปักหมุดสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย